สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เรากินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเสียงค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดนิดนึงนะ คือผมเนี่ยเจ็บคอแบบเจ็บจริงๆเว้ย ซึ่งไอคลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าพูดตามตรงเลยนะ นี่ขนาดคลิปเพิ่งเริ่มไปได้แค่ สิบแปด วินาทีเนี่ย คอผมมันก็จะกำลังจะแตกแล้วทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยมันคือ ห้า อันดับตัวละครที่มีผู้เล่นน้อยที่สุด ซึ่งจะจัดจากการที่คุณเนี่ยหยิบตัวละครนำไปลง Abyss ครับ โดยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่พูดถึงในตรงนี้เนี่ยในทั้ง ห้า อันดับตรงนี้เนี่ยครับ หลายๆตัวละครจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน อันตรงนี้เนี่ยมันไม่ต้องแปลกใจนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของจำนวนที่ผู้เล่นเนี่ยเล่นอยู่ใกล้เคียงกัน หรือก็คือมันมีคนหยิบที่น้อยมากๆในระดับที่มันใกล้เคียงกัน แต่เป็นว่าผมจะจัดเรียงตามเว็บที่เขาบอกมาแล้วกันนะครับ ซึ่งในส่วนของเว็บที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมก็จะแปะเอาไว้ตรง description สามารถไปดูกันได้นะ ซึ่งทั้ง ห้า อันดับเนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไว ไว้ใจ Richman Shop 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 และสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เริ่มต้นเกนชินในราคาถูก ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง PlayZone นอกจากที่ร้านเขาจะมีระบบต่างๆที่เยอะมากแล้วเนี่ย ร้านของเขายังมีในเรื่องของการซื้อ ไอ ดี แบบอัตโนมัติ แต่ยังมีการรับประกัน ไอ ดี ให้ถึง สามสิบ วัน รวดเร็วทันใจปลอดภัยต้อง PlayZone
อันดับที่ ห้า Heizou Heizou เป็นตัวละครที่เคยฮิตมาก่อนเนื่องจาก mechanic ของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถต่อยตึง เรียกได้ว่าตึงเปรี้ยๆเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวละครนี้เนี่ยครับมันมีจุดเด่นในเรื่องของการที่เขามีหน้าที่เป็น controller ใน Tracer Team นั่นเอง controller คือตำแหน่งอะไร มันคือตำแหน่งที่ยืนเป็นหลักในตี้ Tracer ครับ ซึ่งไอ้ตำแหน่งยืนเป็นหลักตรงนี้เนี่ยปัจจุบันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวซึ่งตัวที่ละครซึ่งตัวละครที่เอามาเล่นแล้วคุ้มจริงๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Heizou แล้วก็ซูโครสครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยครับมันสามารถทำ damage การกระจายได้ แล้วก็มีในเรื่องของความเร็วการโจมตีที่เร็วมากๆด้วย มันเลยสามารถทำให้ในส่วนของทั้งซิงชิวหรือเย่หลานในตี้เนี่ย หรือจะเป็นเป่ยเต่าในตี้ก็ได้เนี่ย มันสามารถรีดประสิทธิภาพได้ดีนั่นเองครับโอ้เขาเริ่มพูดถึงอีกตัวที่สามารถเอามาทำตี้ Tracer ได้ก็คือ Wanderer นะครับที่เป็น controller ได้เหมือนกัน ซึ่งในตี้ Tracer เนี่ยครับ Heizou ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะแย่ถ้าเทียบกับ สาม ตัวละครที่เราพูดถึงก็คือมี Heizou มีซูโคสแล้วก็มี Wanderer ถูกไหม Heizou จะดูแย่ที่สุดแล้วครับ นั่นเป็นเพราะในส่วนของซูโครสนั้นนอกจากเขาจะทำการกระจายได้ไม่ต่างอะไรจาก Heizou แล้วความสามารถของเขาเนี่ยยังมีในเรื่องของการแจกชำนาญธาตุให้กับทีมด้วย ซึ่งทีม Tracer เป็นทีมที่เน้นการทำปฏิกิริยาธาตุเลยไม่แปลกใจครับที่คนจะเล่น Heizou น้อยกว่าซูโครส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันเดอร์เรอร์เองก็เล่นตี้ Tracer ได้ มันเลยทำให้คนเล่น Heizou เนี่ยน้อยเข้าไปใหญ่เลยครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์คนที่เล่น Heizou นั้นมีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำมากๆครับ อันดับที่สี่ Razor หรือ Razor ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเรียกยังไง แต่ส่วนตัวผมเรียกมันว่า Razor นะ แต่ว่าผมก็เห็นหลายๆคนเรียก Razor เพราะงั้นผมก็เอาทั้งสองชื่อนั่นแหละ เอาเป็นว่า Razor เนี่ยครับ เป็นตัวละครที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง สาย หนึ่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งของเขาคือในส่วนของ Main ดี พี เอส ครับ โดยสายของเขาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง สายใช่ไหม ก็คือในส่วนของสาย Main ดี พี เอส กายภาพ แล้วก็สาย Overload ซึ่งในส่วนของ Main ดี พี เอส กายภาพเนี่ยครับ Razor ถือเป็นตัวละคร สี่ ดาวที่ทำ damage กายภาพได้ค่อนข้างที่จะดีระดับต้นๆเลย แต่ว่าข้อเสียของ Razor เองก็มีเหมือนกันตรงที่ว่าเขาเป็น main ดี พี เอส กายภาพนั่นแหละครับ ปัจจุบันเนี่ยสายกายภาพยังไม่ใช่สายที่น่าเล่นขนาดนั้น เนื่องจากว่า Abyss หลายๆ ครั้งมักจะนำตัวละครที่ต้านทานกายภาพเข้ามาอยู่ใน Abyss ครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ rune guard หรือพวกเออบรรดา rune ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถกันกายภาพได้ และถึงแม้ว่า Abyss จะไม่เอา rune พวกนั้นมา มันก็ดันเอาไอ้พวก Geo Witch Sharp มาซึ่งก็กันกายภาพเหมือนกันครับ ส่วนในตี้ Overload เนี่ย Razor ก็เป็นตัวละครที่ไล่ตามเพื่อนไม่ทันฮะ คือมันไล่ตามทันเว้ย คือหลอดวิ่งมันวิ่งพออยู่แล้ว แล้วก็ตัวละครของ Razor เนี่ยมันเป็นตัวละครโชตะใช่ป่ะ มันวิ่งทันฮะ แต่วิ่งไปสักพักเนี่ยคุณจะไม่มี energy ในการใช้ ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องวิ่งก็ไปตีเรื่อยๆเรื่อยๆ การทำ Overload เนี่ยมันเลยไม่นิยมเท่าไหร่ คือมันดีเว้ย Razor Overload มันแรง แต่ข้อเสียก็คือมอนมันกระเด็นครับ ซึ่ง Razor เนี่ยมีจำนวนคนเล่นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันดับที่ สาม กับ Xinyan ครับ Xinyan เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมคิดว่ามันมั่วที่สุดในเกมนี้แล้ว เนื่องจาก mechanic ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก นี่เป็นตัวละครที่ไม่รู้ว่าจะเล่นสายอะไรดี แต่คนส่วนใหญ่คงจะคิดว่ามันเป็น main ดี พี เอส ซึ่งจริงๆแล้วตัวของ Xinyan เนี่ยผมมองเป็น sub burst มากกว่าที่จะเป็น main ดี พี เอส เนื่องจากว่าตัวละครอย่าง Xinyan นั้นมี damage กายภาพที่สู้ Razor ไม่ได้เลยสักนิด แต่ว่าในส่วนของ ulti ของเขาเนี่ยมี burst ที่ค่อนข้างจะแรงและติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณมีกลุ่มดาว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Xinyan เลยเป็น sub burst ได้ ก็คือเป็นตัวละครที่ออกมาเพื่อกด ulti แล้วก็เปลี่ยนตัว แต่ถ้าพูดตามตรงแล้วอย่างที่บอกฮะ damage กายภาพเกมนี้ยังยังไม่ได้เป็นที่สนใจมากนัก จนกว่าจะมีตัวละครที่ชื่อว่ามิกะโผล่มา และถึงแม้ว่ามิกะจะโผล่มาเนี่ยผมก็คิดว่า Xinyan ก็น่าจะไม่ได้มีคนเล่นเยอะขนาดนั้นอยู่ดี เพราะสุดท้ายแล้วพอมิกะเข้ามาคนเขาก็เอาไปเล่นกับยูล่าหมดครับ เพราะนั่นคือ main ดี พี เอส กายภาพอย่างแท้จริง แต่ตัวละครแต่ว่าตัวละครอย่าง Xinyan เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตำแหน่งค่อนข้างที่จะมั่ว โดยจำนวนผู้เล่นเนี่ยปาไปที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งเท่ากับตัวละครอย่าง Razor นั่นเอง
Been thinking about staging concerts elsewhere lately, but uh, what say you, San Me?
อันดับที่สอง Aloy Aloy เป็นหนึ่งในตัวละคร limited ของเกม ซึ่งมัน limited ในรูปแบบที่ว่าไม่รู้จะกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่ และเป็นตัวละครที่แจกเพียงแค่ patch สั้นๆ เท่านั้น เอาเป็นว่า ไอ ดี ที่มี Aloy เนี่ยถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ rare พอสมควรครับ แต่ว่าก็มีผู้เล่นหลายๆคนเหมือนกันที่มี Aloy แต่ถามว่าทำไม Aloy ถึงไม่มีคนเล่นล่ะ นั่นแหละคือประเด็นเว้ย Aloy เนี่ยเป็นตัวละคร ห้า ดาว เพียงตัวเดียวใน list ทั้งหมดตรงนี้ครับ ที่ติดอันดับตัวละครที่มีผู้เล่นน้อยที่สุด อย่างแรกเลยคือจำนวนของคนที่ครอบครองมันเนี่ยก็น้อยแล้วครับ แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นตัวละครตัวนี้ไม่มีกลุ่มดาวให้คุณเปิด แล้วตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละคร ห้า ดาวที่มี stat เหมือนกับ สี่ ดาวทุกประการ เท่านั้นยังไม่พอครับ Aloy ยังเป็นตัวละครที่เล่นได้ยากมากๆ และถึงแม้ว่าคุณจะเล่น Aloy ได้เนี่ยพูดตามตรงว่าการยูก็ยังดูดีกว่าเยอะ มันเลยไม่แปลกใจเลยที่ Aloy จะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่นทั้งหมด หรือว่าอยู่ในอันดับ สอง นั่นเองครับ
I'll do what I can. This land
อันดับที่หนึ่ง Candace Candace เป็นตัวละครที่เพิ่งเข้าได้ไม่นาน อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมมองว่าคนเล่นน้อย แต่ว่าจริงๆแล้ว Candace เนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีประโยชน์ในเกมนี้ เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้นั้นมันมีหน้าที่ในการเคลือบธาตุให้กับผู้ถือประเภทดาบใหญ่หอกแล้วก็ดาบเล็ก แค่สามประเภทนี้ ซึ่งการเคลือบน้ำของเขาเนี่ยก็คือจะเคลือบแล้วก็โจมตีเป็น damage น้ำคล้ายๆกับจงหยุนอะแต่ว่าจงหยุนจะเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมแต่ว่า Candace เนี่ยจะเป็นธาตุน้ำครับ แล้ว Candace จะมีหน้าที่อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของการ buff damage ให้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยยุนจินมันก็ทำได้ไม่ต่างกันมาก แต่แค่ว่ายุนจินไม่สามารถทำให้คุณเคลือบน้ำได้เท่านั้นเอง ซึ่ง Candace เนี่ยมันดีที่สุดในตี้ของอายาโตะเพียงแค่ตัวเดียวในเกมเลยครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณจะเอา Candace ไปเล่นกับตัวละครอื่นๆ ในเกมนี้ไม่คุ้มเลย คุ้มแค่การที่คุณเนี่ยเอา Candace มาใส่ในทีมของอายาโตะเท่านั้นทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งของคลิปนี้ไปนั่นเองครับ โดยจำนวนผู้เล่นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
Now gain in the present is preparing me for trials that lie ahead.
และนี่ก็คือทั้งหมดของ ห้า อันดับตัวละครที่มีคนเล่นน้อยที่สุดครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจกับคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายจ้า